ปัจจัยนี้ก็คือปัจจัยที่คณะญาติธรรมญาติโยม ได้ร่วม ทำบุญกับพระอาจารย์ ที่ได้มา วัดนี่แหละมาทำบุญให้ทานที่วัดพระอาจารย์ก็เลยอ่ะมีปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลประมาณสองล้านบาท ประมาณสองล้านบาทก็จะได้มอบปัจจัยนี้ให้กับ
ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร
โรงเรียน มอบปัจจัยให้กับโรงเรียนมอบปัจจัยให้กับ
อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน
หน่วยงานที่เกี่ยวกับการสงเคราะห์อนุเคราะห์คนยากไร้ยากจนก็จะซื้อรถรีเฟอร์ให้กับ
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
หน่วยงานที่สงเคราะห์ คนยากไร้ยากจนหนึ่งคัน แล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนอีกสามร้อยกว่าคน
ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป
มอบข้าวสาร ให้กับชาวบ้านอีกที่บริเวณรอบข้างนี่แหละอีกสิบตันแล้วก็มีการจัดวงจัดงานสวดมนต์ปฏิบัติธรรมสละเป็นทานสร้างบุญบารมีให้กับญาติธรรมญาติโยมเพื่อที่จะสร้างบารมีด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ขอให้มารดา บิดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย พร้อมทั้งเพื่อนประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายของข้าพเจ้า
ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้
จงอย่าได้มีเวร
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยถ้าใครอยากจะมา
อย่ามีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน
สวดมนต์ปฏิบัติธรรมสวด บวชชีพราหมณ์ก็มาได้ที่วัดป่าดอนบ้านเถือน
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
ตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเอาบุญมาฝากนะบุญใดกุศลใดที่พระอาจารย์ได้ประพฤติปฏิบัติ
ขอให้
ก็เอาบุญมาฝากศรัทธาญาติโยมมีครูบา